สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธนนท์ชัยรถดั้มครับผม บรรยากาศสามโมงแลงครับผม เข้าผิดซอยครับมัน ได้ถอยออกมา กำลังเบิร์นอยู่ฝนตกเช้าใหม่ๆครับผม ฝนเพิ่งหยุดนะครับ หลังจากที่ตก ปล่อยๆกัน เบิดเช้านึงละ เช้าตกเทื่อนึงแล้วก็หยุดไปครับ ตอนบ่ายลงอีกครับ นอนเว้นตัว มาแล่นนะเพิ่นบ่ทันได้แล่นจักเที่ยวอยู่ครับผมก็ได้ จอดซะโอ้ ครับ <laughs> แม่เพิ่นกินข้าวแล้ว บ่เฮ็ดหยังครับมื้อนี้กินแต่ข้าวละ บ่เฮ็ดหยังแล้วครับกินแต่ข้าว อ้าว อิหยังอ่ะ
อยู่รถไม้เกิด
ไปสิลงมาอยู่ซอยลาวอยู่อย่าติด เกมบ่ทันออก <laughs> คันได้จบ
แห้งโพดเกียร์สองไปเรื่อยๆก็ไปแล้ว
เนาะ
ว่าเหยียบ
อย่า
มันฟิวอยู่เนาะ
อย่ามารอฟรีซื่อแหละ โอ้ ดินเหนียวว่ะ
รับภาคพื้นที่ก็ได้เต้ย
ว้าวอ้าวเกิดไหมซื้อมาใหม่ นี่ครับ มองเทครับเป็นงานทอยฮะ
หาได้ช็อตเด็ดเนี่ย
เออ เขาจะมาแลกว่ายังมาคำนี่ อ่าให้ยังอ่ะ สวัสดีครับไอ้ทัศ <laughs> ยืมไปคาราโอเกะได้หมดแล้วอ่ะ ยืมคาราโอเกะได้นี่ <laughs> เดี๋ยว ถอดเกลือไว้อย่างนี้นะครับ
รถไถมาดับนี่ก็ได้
อะไรครับ ได้ให้ยัง
แปลงทางรถเมื่อแล้วเนาะ
โอ้
มันไปยากเด้
เออยืนอยู่ดิ
พี่ไหนมารถไถคันนี้วะ
มันสิบ่เย็นแล้วหรือฝนตกใส่เป็นรอบล่ะ ขึ้นอยู่บ่น่ะ ขึ้นละ
ถอยไปแล้วถอยเข้ามา
โอ้โห เรียบร้อยครับ เราเสียตัด เรียบไปนี่
เอาไปเอาไปลงเด้อแม่ข่อยเบิ่งเด้อ
เออ แม่ตัวเราบ่อยากหรอกซ่องยังบ่ดัง
ห่วย บอกแม่ข่อยเลยดิ
บ่เสือดอก
บ่เชื่อหยังเลย
เออ
อย่าหาลงเด้
เออเขาเสียฟอร์มก็ว่าเลย
ฮะ
เขาเสียฟอร์มก็ว่าเลย
บ่แม่น สิยา
บ่เห็น ฮะ สิอิหยัง
ตัดออกแล้วตัดออกแล้ว
บ่มี
บ่มีหยังนี่ ตัดออกแล้วตัดออกแล้วบ่มันบ่เท่
บ่ละโอ้ย เท่ปานนี้แล้วพอดี
ฮะ โอ้ยเจอแมคโครน้อยเหยียบเข้าบาทเดียว หักเลย
ไม่คู่น้อยตัวใด
แมคโครน้อยแต่ อิหยังวะแมคโครน้อยเอก
อยู่ไส
อยู่บ้านนายาง
หึ
บ้านนายาง
บ้านนายางมีบ่
มีอะไรล่ะ ไปนี่ก็เป็นต้นบุญอีก
กองพึ่งสโลเขียวครับ แม่ผู้ใดเอามาเทสนี่บ้านมุโตบ่ ดินนี่วะ
ข่อยมามื้อแรกเลย
ฮะ
ข่อยหาก็มามื้อนี้เลย
เอาเหรอ
มื้อวานนี้ข่อยไปแล่นนำไอ้เอกเพราะว่าไปแก้แมคโครน้อย
โอ้ คือบ่ดันเขาสัตว์ดาวดันเขาแล้ว ออก ได้คือเก่าตัว
ยังไปเชื่อมเหรอ
อืม ดันเอาไปโคดันเขามันได้ห้อยได้ทรงเหรอ อันนั้น
มันบิดตั้งแต่ถือแมคโครดันแล้วแล้วถ่ายมันโกงเลยมัน มันต้องถอดออกมาเลยถอดออก
บางพุ่นไปใส่ละบางพุ่นนาไปใส่ละ
ถอดเด้
ถอ
ฝุ่นมันหลายโพด
ถอให้ยัง
ฝุ่นมันหลายโพด ว่าสิต้องไปใส่ไหมวะฝนตกแล้วเนี่ย
เอา
ฝนตกแล้วก็ใส่มา
เอาไว้ใส่ฉันมาเนี่ย
ฮะ
บางพุ่นเอาไว้ใส่ฉัน
ไม่เพื่อน
โอ้ โอ้ยไอ้หน่วยหาทางมาแล้ว
หน่อยรถไถก็มารถแมคโครก็มาวันนี้ได้การ
บอแล้วเสียเมื่อเราจะดันทางเมื่อบ้านแล้วเราจะเอารถเมื่อบ้าน ต้องได้พึ่งสโลเขียวครับ เอารอรอรอ เอ้ย ลื่นครับ เบรกก่อนเบรกก่อน เบรกก่อนเบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้ แมคโครกำลังหาลาย ออกไป ไปครับ แต่ข่าววันนะเจ้านี่ครับ ฟังนั่นบ่เทกันครับผมบ่กินเซนกัน ต้องขึ้นไปพุ่นแล้วครับ ขึ้นไปมองทางผมลงมา มันสิไปลงพุ่น เจ้าพ่อยังบ่กล้าลงไปครับ มันเละ อย่ามันลื่น เปิดนาเอาแล้วครับแม่ครู สงสัยสิเฮ็ดทาง ทางขึ้นทางลง อู้ ลื่นๆครับทำงาน โอ้โห ขวดนาที่ขวดนาตมมาแล้วครับ โอ้ย ออกจากมันนี้เราไปถมพู ทางดำครับวะ ถนนเส้นนี้เส้นเอ่อสองหนึ่งสองครับระหว่าง บ้านแพงนครพนมครับ เปิดนาออกแล้วครับแล้วก็เส้นทางขึ้นทางลงอยู่นี่ เออ
ต้องดันแล้ว
ฮะ
ต้องดันหรอกนี่
แล้วแต่ว่า แล้วแต่เจ้าก็ได้
ต้องดันหรอก
มาเลย ลงไปเพีย เอาขึ้นลงไป ไปแล้วครับ เกียร์สองก็ได้เดินหัวนะแหงไปดิ <laughs> ไปแล้วครับเสียตัด โอเคครับผม คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ ไปพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อๆไปนะครับผมเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ